สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีคกับผมอ้วนลิงหนึ่งอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาพูดถึงเหรียญที่ยอดนิยมและถือว่าแรงสุดๆเหรียญเสมาหลวงพ่อพัฒน์ครับ นี่คือเหรียญเสมาแปดรอบ หลวงพ่อพัฒน์ที่ออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เหรียญสวย หลายๆคนดูแล้วนึกถึงเหรียญเสมาของหลวงปู่ทิม ด้วยรูปแบบการวาง องค์ของหลวงพ่อ ในตำแหน่งและท่าทางที่คล้ายคลึงกับของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ และด้วยความสวยงามของเหรียญ ที่เรียกว่า ใครที่ เก็บพระสะสมพระใหม่หรือพระเก่า ก็เทใจไปให้กับเหรียญเสมาแปดรอบนี้แบบสุดๆเลยครับในรูปองค์นี้เหรียญคืออลูมิเนียมครับคุณผู้ชมแต่ความสวยนั้นใกล้เคียงกับเหรียญเนื้อเงินเหลือเกินครับ และราคาเล่นหานั้น ถ้าพูดกันถึงเหรียญเนื้อล่างๆนี้ก็คือเนื้อทองแดงผิวไฟที่สวยงาม ราคาเล่นหาแต่ก่อนที่จะทำคลิปนั้นราคาเคยอยู่ สามพัน บาทจนกระทั่งถึง เจ็ดพัน บาทล่าสุดตอนที่ผมทำคลิปอยู่นั้นมีคนโทรมาแจ้งบอกว่าราคาขยับขึ้นอีกแล้ว ที่ทำคลิปนี้ไม่ได้ปั่นเราก็ไม่ได้มีเหรียญแต่ได้ทำคลิปนั้นก็เพื่อให้ได้เผยแผ่บารมีของหลวงพ่อพัฒน์กับเหรียญเสมาที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับเหรียญทองแดง รมดำก็ถือว่าสวยมากๆเช่นกันครับดูเข้มขลัง ท้ายคลิปนี้อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับ ศิษย์ของหลวงพ่อพัฒน์ ร้านหนึ่งนะครับก็คือพี่ ทิติ ซึ่งเราจะสามารถพบพี่เขาได้ตามงานประกวด ซึ่งพี่เขาจะมีแผง ที่ขายพระเครื่อง สามารถมาพูดคุยกับพี่เขาได้ครับผมสายของหลวงพ่อพัฒน์ใครที่ศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์มาพูดคุยกับพี่ทิติได้นะครับ พี่ทิติคือคนซ้ายนะครับ